โอเค ไปขึ้นเรือกันไป โอเคครับตอนนี้เราอยู่กันที่โรงแรมซิตาอ่านดูเปล่านี่นะครับซิตานะครับผมเราจะมารีวิวว่าห้องนี้มีอะไรกันบ้างนะครับผม นะครับอันดับแรกเลยเรามาดูกันที่ราคาอุปกรณ์ต่างๆนะครับผมนี่เขาเขียนให้หมดเลยนะครับว่าราคากี่บาทกี่บาทนะครับภายในห้องนี้นะครับโอ้สุดยอดมากเลยดูก่อนเริ่มกันจากนี่ ภาพศิลปะหลังเตียงครับผมโอ้สวยงามใช้ได้เลยทีเดียวนะครับมีโทรศัพท์มือถือนะครับตรงนี้นี่มีเตียงนุ่มๆนะครับผมนี่โคตรนุ่มมีการบอกด้วยนะครับว่าทำความสะอาดกี่โมงถึงกี่โมงนะครับผมก็โอ้โหนี่ได้เป่าผมโอ้โหที่อื่นนี่ไม่มีนะตอนนี้มีแบบ โอ้โหไฟฟ้ากันเลยทีเดียวกระจกโคตรใหญ่ตู้เสื้อผ้านี่ไปดูกันเลยใหญ่ใช้ได้นะครับ นี่มีของประดงประดับครับผมโอ้สวยงามตู้เย็นมาดูกันว่าข้างในมีอะไร โอ้โห ของเยอะมากของทางรีสอร์ทก็มีแค่2อันเองครับ นี่ที่เหลือนี่เอามาเองหมดเลยไปกันต่อต่อไปนะครับห้องน้ำ มาดูกันเลย โอ้ ครับกว้างมาก ดูสิ มีห้องอาบน้ำด้วยว้าวนี่นะครับก็เป็นรีวิวคร่าวๆเกี่ยวกับห้องพักที่ผมมาพักนะครับผมนี่คือว่าบรรยากาศสุดยอดมากแอร์เนี่ยแบบเย็นฉ่ำนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปชมวิวสวยๆกันดีกว่านะครับผมไป
Gotta see things, see new faces and brand new things. Gotta go places and do things, maybe to forget.
พอตกค่ำนะครับเราก็ไปทานข้าวกันที่โรงแรมสิตา ส่วนบรรยากาศการกินข้าวก็โอ้โหโรแมนติกสุดๆเลยนะครับผมแบบกินไปชมบรรยากาศไปลมพัดเย็นๆนะครับแต่ช่วงที่ผมไปนะลมอาจจะพัดแรงไปนิดนึงนะ <laughs> พอตอนเช้านะวันนี้ก็เราจะไปดำน้ำดูปะการังกันนะครับผมช่วงนี้นะครับเป็นช่วงมรสุมนะครับผมก็บางเกาะอาจจะปิดบ้างครับบรรยากาศใต้น้ำเนี่ยโอ้โหจะบอกเลยว่ามันสวยจริงๆครับผมสวยมากๆเลยต้องมาดูด้วยตัวเองนะฮะซึ่งตอนที่ผมไปนะผมก็ไม่ได้เอา GoPro ไปนะเพราะว่าไม่มีนะฮะ อาหารมื้อเที่ยงของเรานะครับ กะเพราไข่ดาว กินกันเลย เฮ้ยมันปิดไปละ เฮ้ยออกมาแล้วออกมาแล้ว นั่น โอ้โหธรรมชาติสุดยอดครับ ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย ตอนนี้นะครับเราก็จะมาดูพระอาทิตย์ตกกันนะครับผมที่เกาะหลีเป๊ะว่าจะมีความสวยงามน่าดูแค่ไหนนะครับผมไปดูกันเลยครับผม ไป
Noise that keeps me up at night. I can't help but think back to you. I wish that I could find a face that I would recognize.
เกาะหลีเป๊ะครั้งแรกในชีวิตนะครับผมก็ถือว่าเป็นทริปที่คุ้มมากๆเลยนะครับได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆเยอะเลยนะครับผมว่าก็ได้รู้ว่าประเทศไทยเรามีที่ดีๆอย่างนี้นะครับผมซึ่งที่นี่นะครับครั้งหนึ่งในชีวิตครับต้องไปให้ได้สักครั้งหนึ่งมันคุ้มเหลือเกินครับกับที่เราเสียเงินไปทุกบาททุกสตางค์ครับผมมันสวยมากๆเกินคำบรรยายจริงๆครับและนี่นะครับก็คือ vlog ทั้งหมดในคลิปนี้นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมก็คลิปต่อไปจะมีอะไรสนุกๆก็อย่าลืมติดตามดูกันให้ได้นะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย โอ้โห นี่มันฟ้าสงขลานี่หว่า